ชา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  ชา ชา ชาชา
เออเออ เออ ได้เวลา เลิกเออก็เลิกลาวเลงพลางก็รีบบรรเลงไม่มัวรออยู่ลำไรแล้วจัดแจงเอาแป้งเสกลงเลขอักขระงาจิตจำนองโรงหนังแล้วก็พันละใน หยิบขี้พึ่งเสาหาแล้วเป่าคาถาสามหนแล้วเอานิ้วมาสนเวียนขวาไปซ้ายหยิบขี้พึ่งหลวงพ่อพา อีกทั้งคาถาหลวงพ่อพวงใครเห็นต้องเป็นห่วงแทบจะร้องไห้ถ้าผู้ชายเข้ามา เห็นหน้าให้อยากมองให้อยากได้เป็นคู่ครองรักไม่มีวันคลาย
เอ ฮา เอ เอชา ชาชาชา
แต่งตัวมาสดใส ร่างกายก็สะสวยช่างสมภูมิพุ่มพวยเหมือนไม่มีโรคภัยเมื่อยามจะแย้มจะยิ้มไม่ผิดแม่พิมพ์เมืองสุพรรณลูกสาวยายศรีประจันหน้ายวนใจ ถ้าสวยเหมือนพิมพ์นั้น วันนี้ฉันสวยแน่ขุนแผนเห็นจะต้องแลงตาลาย
เอฮา เอ เอชา ชาชาชา ถ้าสวยเหมือนพิมพ์นั้นวันนี้แลนัวสวยแน่ ว่าสวยแน่คุณแผนเห็นจะต้องแลแล้วเนื้อตารายใครหนอจังพุ่มพวยาสวยเหมือนแม่พิมพ์มาพอได้ยินนาแล้วฉันยิ้มน้ำลายหยดเป็นใย มองพิมพ์มาเสียจนเพนวันนี้ฉันเป็นคุณแผนยืนกล้ายิ้มมายิ้มแป้นจะมาพาแม่พิมพ์ไป
เอชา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 
ชา
พิมพ์เป็นหญิงอาภัพอย่าพึ่งมารับไปเลยพี่แผนเราแบ่งดินกันคนละแดนจะอยู่รวมกันไม่ได้ตัดสวัสดขาดกันละตั้งแต่วันละโดนฆ่าพิมพ์เขาตั้งสัจจะ อธิษฐานไว้ในใจตายได้เกิดได้ชาติใหม่เกิดมาเรื่องขุนแผนจะมาพาพิมพ์คงไม่พันพายบอกกับแผนไม่ต้องปลิม ไม่ต้องยิ้มเอาจนแป้นไอ้ของดีละไม่ได้เห็นต่อไปฮะ
เอ อา เอ
เอช ชาชาชา
บอกคุณแผนไม่ต้องปลิ้มไม่ต้องยิ้มเอาจนแป้นนะว่าต้องเป็นเรื่องของดีไม่ได้แห่ละกันอีกต่อไป พิมพ์มาตายก็รู้เรื่องไม่โกรธนะเครื่องคุณแผนว่าเอาคุณช้างเป็นผัวแทนนะจึงได้สิ้น หรือไทยรูปสวยเหมือนยังสิงแต่เป็นหญิงใจสองจึงต้องตายในป่าตองจะโทษใครเล่าที่ตายเอก ที่ตายจะโทษคุณแผนเป็นภัยต้องโทษใจของพิมพ์พี่เพราะพิมพ์ใจ ไม่ดีไปมีผัวสองได้สองได้ถ้ารักคุณแผนไว้เป็นคู่ไม่มีชู้กับคุณช้างดังนั้นแม่พิมพ์มาเธอก็ยังไม่ตาย เอ
เอ ฮา จะชาชาถ้าลาคุณแผนไว้เป็นคู่ไม่มีชู้กับขุนช้างถ้าอย่างนั้นพิมพ์ก็ยังไม่ตายพิมพ์ตายเพราะใจชั่วเขาตัดหัวประหารคุณแผนิผิดนะคิดเป็นพานเป็นผู้สร้างเหตุภัยเมื่อลองทัพกลับเมืองไทยคราวไปได้ลาวทองพิมพ์นี้มีแต่มองผัวทิ้งให้เป็นไม้คุณช้างรักใครตั้งใจไปขอแม่สีประจันยกยอคุณแผนจึงขาดเยื่อใยไม่มีใครติชินเมื่ออยู่กินกับขุนช้างได้ผัวเป็นคุณนางมีคนเรียกว่าคุณนายแต่คุณแผนไม่รักชื่อไปแย่งยื้อจากขุนช้างจึงเกิดเรื่องถึงตารางชีวิตแม่พิมพ์มาต้องบรรลัยก็เพราะคุณแผนแสดงเรียกว่าไปแย่งคู่ครองพิมพ์จึงเข้าป่าต้องยอมตาย
เช บแม่ชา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 
เอชา ชาชาชา
ว่าพิมพ์จึงเข้าป่าตองแล้วเนื้อยอมตายพุทโธเอ๋ยไม่ควรคิดเอาความมาผิดหน้าที่คุณแผนถ้าตายได้จะตายแทนนางงามน้อยหรือไทย มองเห็นเมียหัวหายแล้วร้องไห้ละเหียเมียมวยช่วยเมียนั้นได้ไหม เพชรฆาตตัดคอแล้วยังไปต่อเกษาแต่เป็นโชคชะตาแม่พิมพ์มาถึงคราวตายหมดหน้าความพันพัวทิ้งผัวไปเมืองผีถ้ายังอยู่ก็ยังดีพอใช้ได้ เอ
เอ เอ
ชาชาชา
หมดความพันผัวทิ้งผัวไปเมืองผีถ้ายังอยู่ก็ยังดียังใช้ได้พาเมียให้เป็นภัยเห็นใจแล้วคุณแผนคิดขึ้นมาก็น่าแค้นไม่ว่าอกของใครน่าสงสารพิมพ์นี้ต ยเป็นผีก็เพราะผัวจะหาว่าพิมพ์มาใจชั่วที่ว่ารักสองชายเรียกว่าพิมพ์ไม่ช่างทางคุณช้างคุณแผนไม่ดูหมิ่นละดูแคลนยังมีความรักใครถ้าหากไปรัก
โอ้แม่พิมพ์
คุณแผนช้างคงแค้นใจจางถ้าหากไปรักคุณช้างคุณแผนต้องเสียเชิงชายพิมพ์จึงตัดสิน
โอ้
ใจ
โอ้ยน่า
สวยเออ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 
น่าจริงๆนะแม่พิมพ์
รัก ชายทั้งสองยอมตายในป่าตองเรียกกันว่าสมัครตายอยู่บนตอข้อตัดเป็นปีศาจอยู่ในป่าพาของดีนี่นาคุณแผนไปฮะ
เอฮา เอ
ชา
ชา
ชาชาชา
ชา ชา อยู่บนตอคอตัดเป็นปีศาจอยู่ในป่าพาของดีหนีนาแล้วคุณแผนไป น่าเสียดายเนื้อนิ่มโอ้แม่พิมพ์มาเมืองสุพรรณลูกสาวยายศรีประจันไม่น่ามาเมียสองใจพระพันวษาเกลียวกลาดให้เพชรฆาตเอาไปฆ่าฟันคอใส่ขาไม่ให้คืนคายไม่เอาเยื่อเอาใยไม่เอาไว้เป็นตัวอย่างสั่งคุณแผนคุณช้างจะหาเมียให้ใช้ ข้ามันอีวันทองมันจะครองสองผัวชอกช้ำทำชั่วมันจะอยู่สองชายเรื่องนี้มันหนักแน่นเรื่องคุณแผนกับคุณช้างเป็นนิยายตัวอย่างมาแต่ครั้งผู้ใหญ่ถ้าหญิงใดใจสองอย่างวันทองนั้นมีโทษจำเขาไว้ได้ประโยชน์นะตามแบบนิยายถ้าใจเดียวพออยู่ได้ถ้าสองใจเขาไม่ให้จำมีผัวไม่ค่อยประจำดอกอีคนสองใจ
ชา เอ เอชา ชาชา
ชาชา
ชา ว่าใจเดียวอยู่ได้สองใจเขาไม่ให้จำมีผัวไม่ค่อยประจำดอกนะคนละสองใจ
เอาเจอแม่
เป็นนิยายตัวอย่างเรื่องคุณช้างคุณแผนใครเป็นคนทำใครแค้นใครเป็นคนข่มเหงใครทำเรื่องให้วันทองถึงกับน้องน้ำตาพระพันวษาสั่งฆ่า
ชา
ไม่คืนคายคุณช้างทำให้แค้นหรือคุณแผนทำให้เขาจึงเกิดเรื่องเกิดราวด้วยเหตุผลอะไร เรื่องนี้เราทั้งหลายก็คงต้องทายออกแล้วต้องถึงกรรมมาลาแก้วถึงได้ลำบากกายเรียกว่ามิตรสองมิตรเขาทำผิดนะกาเมทำให้เมียรังเรไปป่าความเคราะห์ร้ายโทษคุณแผนยังเปิดเผยว่าเป็นจำเลยที่หนึ่งเวรกรรมมาตามมาตึงต้องถูกตัดคอตาย
เอ ฮาเอ
เอชาจะชาชา
ว่าเวรกรรมตามไม่ตึงเวรกรรมมาตามมาตึงต้องถูกตัดคอตาย ว่าคอตายเทียงแกเพื่อปลอดภัยฉันไม่ใช่ คุณแผนแต่จะเทียงเป็นตัวแทนมันหนาน้อยหรือไทย หาเรื่องให้เฉยๆว่าเป็นจำเลยที่หนึ่งเวรกรรมมาตามมาตึงต้องถูกตัด คอตายถึงคุณแผนเกิดภัยก็ไม่ได้ตายแบบพิมพ์ตามนิยายว่าตายยิ้มหมดหน้าห่วงหมดใย เพราะว่าขาดชะตาได้ทำมาแค่นั้นมัจจุราชตามทันลาถึงวาระสุดท้ายก็ไม่ได้บอกได้กล่าวกับลูกเต้าว่าเลยสักคนทั้งมือนะไว้พลายชุมพลไม่รู้ว่าพ่อมีภัยเมื่อเปิดหีบพยนต์พลายชุมพลเห็นละพ่อหัวขาดนะเหลือแต่คอหมดทนทางแก้ไข ว่าแก้ไขนี่เป็นเรื่องของความตายเป็นนิยายที่ถูกต้องตายอย่างนี้แล้วพี่น้องไม่มีผิดตรงไหนตายอย่างนี้แล้วสบายไม่เหมือนตายอย่างวันทองสองคนมันก็จะคลองอีนี่มันตายไม่เหมือนใคร
ชาจะชาชา